น้ำมะพร้าวสิบบาททุกคน นี่
จ้าน้ำตาลสดสิบบาทมะพร้าวสิบบาท
อันนี้น้ำตาลสดหรือมะพร้าว
น้ำมะพร้าวสดนี่ค่ะนี่น้ำมะพร้าวค่ะ
อ่า โกดังพี่ยาคนลุม ที่นี่ ของดีและถูกมีอยู่จริงอร่อยด้วย อ่าเอาก่อนเลยครับนี่
เอาอะไรดีคะสองแก้วค่ะ
น้ำตาลสดกับน้ำมะพร้าวจ้า
สิบบาท สิบบาท น้ำมะพร้าวร้อยเปอร์เซ็นต์สิบบาท น้ำตาลสด ห้าสิบบาทร้อยหนึ่งค่ะ
น้ำแบบไหนคะ
น้ำตาลสดสองแก้วค่ะ
สองแก้วจ้าตาลสดแก้วหนึ่งค่ะ
อ่าน้ำตาลสด
แก้วหนึ่งจ้า
ขายดีนะทุกคนขายดีขายดีนี่
ขายดีจ้า
ขายดีคนลุม
จ้าขายดี
<laughs> ขายดีคนลุมสิบบาท
เสาร์วันเสาร์คนเยอะ
คนละครึ่งห้าบาท
ไม่มีคน
อ๋อร้านนี้เขาเขาไม่มีคนละครึ่งนะ
ไม่ทันเลย
ทำไม่ทันนะ
ต่อคิวเป็นวันๆเลย
จริงเหรอ
ต้องไปขึ้นทะเบียนที่ธนาคารไง
อ๋อเขาเลยไม่ทำเพราะว่ามัน
ไปทำแล้วสามวันเสียเวลาทำมาหาก
ค่อนข้างยุ่งยากนิดนึงิอ่า
นมันไม่ได
เป็นขั้นตอนแหละค่ะเราเราไม่ได้ใช้
้
ใช่
เราไม่ได้
ก็ไม่เป็นไรก็ขายถูกอยู่แล้วสิบบาท นี่ เนี่ยแก้วเบลอเลยสิบบาท
จ้าเก้าสิบบาทจ้า
น้ำอะไรมันหยดมา
ฝนมันลง
<laughs> อ่า
สักครู่ค่ะ
นวดตังกับมือเขาหน่อย
ขอบคุณจ้า
ห้าสิบบาท
สิบบาทจ้า น้ำตาลสดแก้วละสิบบาทค่ะ
ห้าสิบบาท น้ำตาลสดสิบบาท อ่า
จ้า
น้ำตาลสดเพชรบุรีหรือที่ไหน
อันนี้ของบ้านแพ้วค่ะ
หรือรู้ว่าต้นข้างหลังนู้นนู้นเห็นเห็นต้นอยู่ต้นหนึ่งทางนู้น
<laughs> ไม่ใช่ค่ะ อันนี้ของบ้านแพ้วค่ะน้ำมะพร้าวน้ำตาล
<laughs> อ๋อบ้านแพ้ว
อันนี้ของคลองสามแท้ๆนะคะ
แท้ๆนะไม่ใช่ดีน้ำตาลนะของแท้
ลองต้น
อ่า
แท้ตาล
คุณภาพดีเฮียเฮียบาสน้ำตาลสด
ตาลคลาสสิก
น้ำตาลมะพร้าวไอ้มะพร้าวสดน้ำมะพร้าวสด
มะพร้าวก็มะพร้าวบ้านแพ้วนะ
ปกติเขาขายแก้วเท่าไหร่
ยี่สิบ
ปกติยี่สิบยี่ห้าค่ะ
อ่าที่เขาขายกันยี่สิบยี่ห้าแต่ที่นี่
ใช่ถ้าเกิดใคร จะมารับไปขายเงี้ยค่ะมาคำนวณต้นทุนแล้วก็มารับไปขายได้
อ๋อรับไปขายได้ด้วย เออ
ขายเป็นแกลลอนค่ะแกลลอนละยี่สิบ
ขายเป็นแกลลอน แกลลอนละยี่สิบลิตร
ใช่ค่ะ
อ๋อนอกจากขายตรงนี้แล้วแกขายส่งด้วยนะทุกคน มาติดต่อได้ที่นี่ที่โกดังพี่ยาคนลุมขายอยู่ด้านหน้าถนนนี่เลยนี่
ขายทุกวันนะคะที่นี่ยกเว้นวันจันทร์
อ่าอ่าผมแก้วหนึ่ง เข้าใจเข้าใจก็คือที่นี่หยุดวันจันทร์มั้งเถอะ
วันจันทร์
อ่าวันจันทร์ไม่รู้อันไหนอร่อยนะผมก็ไม่แน่ใจ
น้ำตาลสดขายดีสุดแล้วให้ลองชิมก่อน
เหรอ
หวาน
อ๋ออ่าลองชิมดู
เดี๋ยวก็น้ำมะพร้าวมาชิมอีกกัน
น้ำมะพร้าวมันธรรมชาติไม่หวานมากค่ะ
อ่าอ่า
น้ำตาลสดที่นี่หอมมาทำทุกวัน
นี่ อ่าใครอยากใครอยากเอาไปขายเอาไปขายต่อนะ
ใช่
มามามาติดต่อเจ๊เขาได้เลยเนี่ย อ่าที่ละที่พี่ยาคนลุมนะ
ขายสิบบาทก็ได้นะถ้าเกิดจะเอาไปขายนะถ้าเกิดคนพอใจ
อ่าฮะ
แก้วสั้นกว่านี้
กับราคาที่
แกลลอนนึงอ่ะขายได้กี่กี่กี่
สิบลิตร
สิบลิตร
ไอ้ยี่สิบลิตรแกลลอนหนึ่งยี่สิบลิตร
แล้วขายได้กี่แก้วอย่างเงี้ยประมาณ
หนึ่งร้อยแก้ว
หนึ่งร้อยแก้วก็กำไรเยอะเลย
หนึ่งลิตรน่ะหนึ่งลิตรได้ทั้งหมดห้าแก้วสิบลิตรห้าสิบถูกแล้วแกลลอนหนึ่งได้หนึ่งร้อยแก้ว
ถ้าถ้ากำหนดได้ต้นทุนกำไรเหลือเหลือเท่าไหร่เหลือประมาณ
ต้น เหลือแก้วละประมาณสองสามบาท
เหรอ
ใช่ถ้าสิบบาทนะสองสามบาทแต่ถ้าเกิดคนไปขายสิบห้าก็ได้กำไรร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกือบสองร้อยเปอร์เซ็นต์
กำไรอยู่เนาะ อ๋อ อ๋อเข้าใจนะครึ่งต่อครึ่งเลย
ใช่
ก็ส่วนใหญ่เขาต้องขายยี่สิบอยู่แล้วผมว่า
เราไปขายสิบห้าถ้าเราพอใจนะขายสิบห้าก็พอ
ใช่ไหม อ๋อ ออกง่ายกว่า
ออกง่ายกว่าถ้าถ้าถ้าขายยี่สิบยี่ห้ามันก็เหมือนคนอื่นไง
อ๋อมันจะออกง่ายเข้าใจแล้ว ถ้าถ้าเข้าคนอื่นมันก็ออกยาก
อ่าแล้วคนก็มองว่าธรรมดาแต่ถ้าขายสิบห้าบาทก็ดูว่าเออสิบห้าบาทเนาะซื้อ
อ่าอ่าอ่า กำไรห้าสิบเปอร์เซ็นต์โอ้ไอเดียดีมาก
ใช่ แต่ถ้าเกิดอย่างเงี้ยขายสิบบาทเราได้สองบาทสามบาทเราก็อยู่ได้เพราะว่าตลาดพี่ยาคนเยอะค่ะ
อ่า ใช
ศุกร์เสาร์อาทิตย์คนมาเป็นเป็นหลักหมื่นเนอะหนูว่า
่ หลักหมื่นคน
หนูว่าเยอะเยอะนะเพราะว่าขนาดคนที่เดินมาซื้อน้ำตาลสดอย่างเดียวนะ
เป็นหมื่นนะ ครับ
เดินมากินน้ำตาลสดแก้วละสิบบาทอะ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
คือต่อคิวกันมาเลย
สองพันห้าร้อยแก้วนะ
สองพันห้าร้อยแก้ว
ใช่
คูณด้วยสี่ก็สองหมื่นกว่าเข้าไปแล้วเฉพาะอันนี้อย่างเดียว
ใช่
โอ้ ไอ้ไอ้มะพร้าวข้างหลังนี่
ลูกละห้าบาท
ของเจ๊ใช่ไหม
ค่ะลูกละห้าบาท
อ๋อ ลูกละห้าบาททุกคนนู่นน่ะกองพะเนินเทินทึกเลยโอ
อ่าวุ้นมะพร้าวปกติ้วุ้นมะพร้าวกำลังจะขึ้นวุ้นมะพร้าวก็ถ้วยละสิบบาท
คุณมะพร้าวตัวละสิบบาท
ใช่
เขาเขาเรียกมะพร้าวดำเนินไหมพูดถูกไหมไม่ใช่
มันมันมีบางแพมันมีดำเนินมันมีอัมพวามันมีบ้านแพ้ว
อ่า ก็ละแวกนั้นแหละ
นะละแวกเดียวกันแต่ว่าแต่ละที่ก็จะปลูกเอ่อพวงร้อย
เออ เอาคนละสายพันธุ์อ่ะเออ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 
น้ำหวานหรือก็น้ำหอมแล้วแต่
โอ้แล้ว
แต่ว่ารสชาติก็คือหวานดี
อันนั้นพันธุ์อะไรข้างหลัง
อันนี้น้ำหอม
อันนี้พันธุ์
น้ำหวานน่าจะหมดน้ำหวานเหลืออยู่นิดเดียวเพราะว่าจะมีบางทีบางส่วนก็ติดติดมาด้วย
น้ำน้ำหอมนะ อันนั้นคือรับไปขายได้เหมือนกัน
เราไปขายห้าบาท
เจ๊เจ๊ส่งลูกละห้า
ห้าบาท
แล้วเขาไปขายส่วนใหญ่เท่าไหร่สิบบาทอ่า
สิบบาทส่วนใหญ่เขาก็ไปตัดหัวตัดท้ายค่ะสิบบาท
อ๋อตัดหัวตัดท้ายขายสิบบาทโอ้โอเคเลยทุกคน
ค่ะ อันนี้ก็ส่งลูกละห้าบาทลูกละสามบาทก่อนหน้านี้ก็เยอะ
อ๋อ
เมื่อเสาร์ที่แล้วหมด
อ่าอ่า
หมดไปเยอะค่ะ
รับประกันว่าหวานทุกลูก
หวานทุกลูกนะแต่ว่าถ้าเกิดเจอเนื้ออ่อนมากๆก็มีอมเปรี้ยวนะเป็นธรรมชาติของมะพร้าว
อ่า อ๋อมีอมเปรี้ยวนิดนึง อ่าอ่า
ถ้าจะให้หวานทุกลูกก็ต้องรอฉีดสลิงเข้าไปน้ำตาล
<laughs> แหม ไม่ขนาดนั้นใช่ไหมล่ะ
อ่ะโดยโดยสายพันธุ์เขาหวานค่ะโดยสายพันธุ์หวาน
อ๋อหวานนะเนาะ นี่ครับ
หวานดี
อ่าเดี๋ยวผมลองชิมดูนะทุกคนนี่โอเคนะครับอย่าลืมมาอุดหนุนนะร้านนี้
น้ำตาลสดอร่อย ค่ะ
มะพร้าวแท้เลยนะนี่ครับ